อันนี้ก็เป็นบอร์ด DIY นะครับสำหรับ Smart Farm นี่ไงเป็น Node MCU เป็น Real Time Clock ครับ อันนี้เป็นสวิตช์แล้วก็รีเลย์ แล้วก็อันนี้เป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิ SHT 20 ครับ อันนี้เป็นปลั๊ก power เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันครับ นี่ครับ แล้วก็รอสถานะ นี่ฮะ ไฟกระพริบก่อน รอจนมันติดค้างครับ ติดค้างแล้ว ครับ ดูที่จอ Connect แล้วเรียบร้อยครับ สีเขียว Connect แล้วก็จะมีโหมด Manual ครับ อันแรก Manual โหมด Timer โหมด Auto นะครับ ก็คือตามอุณหภูมิ แล้วก็ Display จะมี กราฟ แล้วก็มี ตัวเลขให้ดู โอเค มาดูโหมดแรกกันครับ โอเค เราปิด auto ครับ ไม่งั้นมันจะมากวนโหมด manual ของเราดู manual ครับ กดเปิด ดูรีเลย์ครับ เปิดปิดได้ ด้วย manual ครับ โอเค เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบ โหมด timer ครับ เรียบร้อย ก็มี3รีเลย์3 timer ครับ ปรับช่วงเวลาได้ เราตั้งให้มันเปิดก่อนครับ โอเค เราก็ตั้งให้มันปิด เรียบร้อยครับ เปิดก็คือเมื่อกี้เราตั้งให้เป็นถ้ามากกว่า 0000 ให้มันเปิด เดี๋ยวเรามาดูเวลาครับว่าเราจะตั้งปิดกี่โมง ลองดู 17:21 แล้วกัน เดี๋ยวลองตั้งดูครับ โอเค เกินแล้วครับ เกิน20ปิดแล้วครับ เรียบร้อย เราไปดูโหมดต่อไป เป็นโหมด เลือกได้ว่าจะอุณหภูมิหรือความชื้นนะครับ โอเค แล้วก็เลือก max to min หรือ min to max ได้ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน มา ตอนนี้ค่าความชื้น 75 ใช่ไหมครับ เราตั้งไว้ 75นี่ต้องเพิ่มเป็น สัก 85 เลย เดี๋ยวมันเร็วเกิน 85 โอเคครับ อันนี้ก็เราเซตเป็น 76 แล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้สถานะรีเลย์คือติดแล้ว เห็นไหม พอเป็น 76 ติดเลย เพราะว่า ตัวนี้มันต่ำกว่าใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู ลองผมน้ำเพราะปึ๊บ มันจะ ขึ้นเร็วเกิน โอเคครับ นี่ครับขึ้นมา 83 แล้ว นี่ 91 แล้ว ก็เลยดับครับ ดับไปแล้ว เดี๋ยวเราเอามาเช็ด ให้แห้งแล้วก็ตากให้ความชื้นมันลงกันนะครับ แล้ว รีเลย์มันจะต้องติด อีกครั้งนะครับ โอเคครับนี่ติดละครับ เมื่ออุณหภูมิเมื่อความชื้นมันลงมาถึงจุดมันก็จะติดอีกครั้งครับโอเคอันนี้เป็นโหมด max to min นะครับเราจะปรับได้ max to min หรือว่า min to max ครับแล้วก็ความชื้นเลือกได้ครับโอเค เมื่อกี้ผมเลือก max to min มันก็เลยดับไปโอเคครับโอเคครับเรียบร้อย